โอเค สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องช่างมอสซอยวัดนะครับ ไอ แอม มอส นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาเปรียบเทียบกันระหว่าง Super V นะครับ แล้วก็ vgr v ศูนย์ศูนย์สาม นะครับ ซึ่ง สองตัวนี้ราคาใกล้เคียงกันนะครับ ก็คือ หนึ่งพัน ต้นๆนะครับ ก็ ก่อนหน้านี้นะครับ ผมตัดสินใจว่าจะซื้อตัวใดตัวหนึ่งนี่แหละนะครับ ก็คือมีงบอยู่แค่ หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็เลยตัดสินใจซื้อตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วใช้ไปสักพักหนึ่งผมก็ พอมีทุนบ้างก็เลยซื้อตัวนี้มาลองใช้ดูนะครับ ก็เลยอยากจะมาเปรียบเทียบกันนะครับ สำหรับ ความคุ้มค่านะฮะที่อยากจะ แบ่งปันนะครับ ว่ามันรู้สึกยังไงที่ผมได้ใช้นะครับสำหรับ vgr v ศูนย์ศูนย์สาม แล้วก็ Super V ตัวนี้นะครับ ว่าตัวไหนคุ้มค่ากว่ากันนะครับ จากที่ ผมได้ลองสัมผัสดูแล้วนะครับ แล้วก็ได้ใช้งานมาสักระยะหนึ่งนะครับ ตอบตรงๆเลยว่าผมยก ให้ vgr v ศูนย์ศูนย์สาม นะครับ ชนะนะฮะ อันนี้ในความคิดส่วนตัวของผมนะ เป็นความคิดส่วนตัวเท่านั้นนะครับ เป็นความคิดของผมแค่นั้นนะครับ แล้วก็ การใช้งานของผมแค่นั้นนะครับ ไม่ได้มีตัวอ้างอิงคนอื่นนะครับ นี่คือผมคนเดียวนะ ผมยกให้ vgr v ศูนย์ศูนย์สาม นะครับ ก็คือ ฟันมันคมมากนะครับ ตัวนี้ฟันคมจริงๆนะครับ ผมซื้อมาแล้วก็ไม่ได้ไปรับคมเพิ่มอีกนะครับ ก็ใช้งานปกตินะครับ ตัวนี้ ปรับความแรงได้สองระดับนะครับ ความแรงสองระดับเนี่ยดียังไงก็คือ มันจะมีช่วงจังหวะที่ผมหนานะครับ หรือว่าผมบางทีเราไม่ต้องไปเร่งอะไรมากมาย แล้วก็ปรับให้มันเบาได้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีนะ แต่ตัวนี้นะครับ คือมันเร่งแล้วมันแรงอย่างเดียวนะครับ มันไม่สามารถที่จะปรับความแรงให้ลงมาได้นะครับ ก็คือมันเร็วจนเกินไปนะครับ แล้วก็ เวลาผมตัดเนี่ยบางทีมันมันเหมือนจะไม่คมนะ มันเหมือนจะไม่คมนะ แต่คมอยู่นะครับ แต่มันมันไม่ค่อยแบบ ยังไงอะผมผมจะผมผมลักษณะผมตัดอะผมผมจะไม่ใช่แบบค่อยๆตัดอย่างนี้นะ ผมจะแบบใส่เลยนะครับ ใส่แล้วก็ใส่อย่างเงี้ย มันอาจจะเป็นไม่ถูกกับจริตหรือว่าไลฟ์สไตล์ของของเรานะ การตัดของเรานะครับ ก็เวลาตัดอะผมจะผมจะไม่ค่อยๆตัดอย่างนี้นะ ค่อยๆตัดเรื่อยๆอย่างนี้นะ ผมจะใส่อย่างนี้นะ บางทีถ้าตัดถ้าตัดแบบเนี้ย มันจะมีแบบเหมือนเหมือนเจอผมหนาที่มันเป็นก้อนนะครับ แล้วก็เวลาเราตัดโดนอย่างเงี้ย มันจะเหมือนแบบมันจะสะดุดสักพักหนึ่งแล้วก็ แล้วก็แบบเราต้องถอยออก แล้วก็มาเริ่มใหม่อีกอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับ ก็เลยทำให้ผมเนี่ย ตะขิดตะขิดใจอยู่นะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบค่อยๆตัดอันนี้ ผมว่าอันเนี้ยโอเค แล้วก็มีข้อดีก็คือตัวเนี้ยมีข้อดีก็คือมันเสียงดังน้อยมากกว่าอ่าน้อยกว่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเสียงดังนิดหนึ่งนะ แต่ก็ไม่มากนะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ฟังนะ นี่นะครับ แล้วก็ไม่สามารถปรับความแรงระดับอะไรลงมาได้นะครับ เดี๋ยวลองมาดูตัวนี้นะครับ เห็นไหมฮะ รอบเนี่ยเราสามารถเพิ่มได้อีกนะครับ อันนี้มันจะเป็น หนึ่งหมื่น อาร์ พี เอ็ม นะครับ หนึ่งหมื่น รอบนะ ซึ่งมันแรงมากครับ อันนี้ เก้าพัน อาร์ พี เอ็ม นะครับ เห็นไหมครับ แต่ปรับลงมาได้นะตัวเนี้ย เห็นไหมครับ มันปรับความแรงลงมาได้นะครับ แล้วก็ถือว่าคมมากนะครับ ตัวนี้ผมจะ ลองตัดเศษผมให้ดูแล้วกันนะครับ ลองทดสอบให้ดูนะ ลองทดสอบตัดเศษผมนะครับ ถือว่าคมนะครับ เดี๋ยวลองตัวนี้ เดี๋ยวลองตัวนี้บ้างนะครับ มันก็คมแหละนะครับ แต่มันจะไม่ค่อยถูกจริตผมเท่าไหร่นะครับ เท่ากับตัวนี้ ตัวนี้จะถูกจริตมากนะครับ แล้วมันจะเป็นการตัดผมที่แบบ หนาๆเนี่ยมันตัดออกมาเรียบมากนะครับ เรียบสวยงามมาก นี่ผมไม่ค่อยอวยเท่าไหร่นะ อันนี้ผมเจอของดีนะครับ ที่ราคา หนึ่งพัน ต้นๆนะครับ นี่ราคาใกล้เคียงกันนะ หนึ่งพัน แล้วก็ หนึ่งพัน ปลายๆนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย อะไรประมาณนี้ ผมก็ไม่แน่ใจ ลองไปดู ใน ลิงก์ด้านล่างได้นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ด้านล่างไว้นะครับ สำหรับใครที่อยากจะได้ เจ้าตัวนี้หรือตัวนี้นะครับ แต่ผมยกตัวนี้ให้ทั้งใจเลยก็คือ แต่ข้อเสียตัวเนี้ย ผมลืมบอกตัวเนี้ย ข้อเสียตัวนี้นะครับ มัน มันจะมีน้ำหนักนะครับ ที่ค่อนข้างหนักนิดนึงนะ ถ้าให้เปรียบเทียบกันนะครับ ตัวนี้จะหนักกว่านะ หนักกว่าตัวนี้อยู่นะครับ ตัวนี้จะหนักอยู่ นิดนึงนะ นะครับ หนัก หนักกว่านะครับ เวลาตัดเนี่ย ช่วงสะบัดเนี่ย บางคนสะบัดไม่เป็น บางทีควบคุมน้ำหนักไม่ค่อยได้นะครับ ก็จะต้องฝึกนิดนึงนะ ตัวนี้นะครับ ก็แล้วรูปทรงนะ นะครับ รูปทรงมันก็เป็นลักษณะ คล้ายๆเหมือนกล้วยนะครับ มันจะเหมือนแบรนด์แบรนด์หนึ่งอะที่ของฝรั่งอะเขาเรียกว่าแบรนด์ เจ อาร์ แอล ใช่ไหม ผมจำไม่ได้นะ ก็เป็นลักษณะคล้ายๆตัวนี้เหมือนกันนะครับ แต่พวกเนี้ย ก็คือมันออกแบบมาให้ อ่า เพื่อให้เราจับแบบถนัดมือนะครับ เห็นไหม มันจะมีร่องมีอะไรให้เราจับถนัดมือเวลาเราสะบัดเนี่ย อันนี้โอเคมากนะครับ แต่ตัวเนี้ยน้ำหนักมันจะเยอะนะครับ แล้วก็รูปทรงมันอาจจะ ไม่ ไม่ ไม่ค่อยถนัดมือ ไม่มีเว้าไม่มีอะไรนะ เราจะต้องแบบ control แล้วก็ manual เอาเองนะครับ แล้วก็ อาจะต้องควบคุมน้ำหนักตัวนี้นะครับ ก็พอลองพยายาม ฝึกดูนะครับ กับตัวนี้ วี จี อาร์ วี ศูนย์ศูนย์สาม แต่ผมยกให้ตัวนี้ก็คือมันคมมากเลยนะครับ ตัวนี้สามารถปรับฟันได้นะครับ ปรับ ปรับลงมาจะมีเสียงนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะ เห็นไหมครับ ตัวนี้ปรับยากนิดนึงนะ ปรับไม่ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามัน มัน สำหรับผมเนี่ย เวลาผมตัดผมจะตัดตัดแล้วก็ปรับอย่างรวดเร็วเลยครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ปรับอย่างรวดเร็ว มันจะมีแบบ เจ็บนิ้วเจ็บอะไรนิดนึงนะ ต้อง ขันออกหรือยังไง ไม่แน่ใจนะครับ ก็ ลองลองลองพิจารณาดูนะครับ สำหรับสองตัวนี้นะครับ ว่าเราจะซื้อตัวไหน ตัดสินใจซื้อตัวไหนนะครับ ตอนนี้ ตัวนี้ข้อดีก็มีนะครับ ไม่ใช่ไม่ไม่ดีเลยนะ ข้อดีตัวนี้มีนะครับ ก็คือเวลาเราตัดเนี่ย มันจะแรงนะครับ แล้วมันจะ มันจะมันจะแรงนะครับ แล้วก็แต่ แต่ผมรู้สึกว่ารู้สึกของผมเองนะ มันแรงจนแบบ มันแรงจนเกินไปอะครับ มันแรงจนเกินไปนะ แรงจนเกินไปจน จนเส้นผมไม่สามารถเข้าไปตรงร่องฟันนี้ได้นะครับ คือมันสลับเร็วมากนะดูนะ เห็นไหมครับ มันเร็วมากจนเกินไปนะ แต่มันก็ตัดได้นะครับ แต่ตัวนี้มันมันสามารถปรับได้นะ ให้มันเร็วให้มันช้าได้นะครับ อันนี้ก็คือมันเร็วนะครับ อันนี้มันช้านะ ตัวนี้คือสามารถ control ได้นะครับ ตัวนี้ก็คือข้อดีของมันก็คือ เราเนี่ยสามารถจับถนัดมือนะครับ จับถนัดมือตัด ด้วยเครื่องที่แรงด้วยนะครับ จับถนัดมือสามารถ control ได้ง่ายมากนะครับ สำหรับเวลาการตัดสะบัดหรือ เราจะใช้ฟันรองเบอร์ ศูนย์จุดห้า มาเก็บตีนผมอะไรประมาณนี้ มันสามารถ control ได้ง่ายนะครับ ตัวนี้จะดี นะ แต่จะมีเสียงที่ค่อนข้างแบบแรงอยู่นะ แอบแรงอยู่นิดนึงนะ แต่นิ่งนะครับ นิ่งมากนะครับ รอบไม่ตกนะ เหมือนบางตัวผมเคยใช้นะ รอบตกนะครับ เคยใช้ไป สักพักหนึ่ง ตกมาอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือผมไม่ค่อย work คิดว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่ตัวนี้คือ รอบนิ่งมากนะครับ แรง นะครับ ดี ตรงจับถนัดมือแล้วก็เวลาสะบัดเนี่ยสะบัดง่ายนะครับ แต่ตัวนี้ก็คือข้อเสียก็คือน้ำหนักนะครับ น้ำหนักค่อนข้างแบบ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันมันจะเยอะกว่าตัวนี้อยู่นะครับ มันก็สามารถ control ได้ยากกว่าตัวนี้นะครับ ก็พิจารณาดูนะครับ สำหรับใครที่อยากจะซื้อนะครับ หรือตัดสินใจซื้อ ตัดสินใจอยู่ตอนนี้นะครับ ว่าจะซื้อ ตัวไหนยี่ห้อไหนดีนะครับ ในราคางบ ประมาณนี้นะครับ ก็ตัดสินใจดูนะครับว่าจะ ใช้ตัวไหนนะครับ ตัวนี้ผมก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับ ตัวนี้ผมก็เคยรีวิวไปแล้วให้ดูนะครับ ตอนขึ้นทรงนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ก็หาดูใน ช่องของผมได้นะครับ มีคลิปอยู่เยอะเลยนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ เผื่อเป็นการตัดสินใจในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ หรือจะซื้อทั้งสองเลยก็ได้นะ แต่ผมแนะนำตัวซื้อซื้อตัวนี้นะครับ แล้วก็ พยายาม control ให้ดีนะเวลาสะบัดนะครับเวลาตัดเพราะน้ำหนักมันก็ถือว่าหนักอยู่ตัวนี้มันเป็นเหมือนอลูมิเนียมอะนะครับมันเหมือนเหล็กเหมือนอลูมิเนียม สักอย่างเนี่ยก็คือมันมันอาจมีน้ำหนักอยู่นิดนึงนะก็ ลองไปพิจารณาดูนะครับศึกษาดูนะ สำหรับใครที่อยากจะตัดสินใจซื้อนะครับหรือไปดูคลิปต่างประเทศที่เขารีวิวแล้วก็เขา ไปตัดไปอะไรนะก็ไปหาดูใน ข้อมูลต่างๆได้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับผล ที่ใช้มาทั้งสองตัวนี้นะครับมีความรู้สึกยังไงผมก็ให้ตัวนี้ผ่านนะครับถือถือว่าโอเคนะครับถ้าถ้าตัวนี้แข่งสองตัวเนี่ยแข่งกันนะครับผมให้ตัวนี้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามหรือมีข้อสอบถามข้อมูลยังไงก็สามารถ คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับถ้าผมตอบได้ผมก็จะไปตอบนะถ้าผมตอบไม่ได้ผมก็ผ่านนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย